5 พุทธมหาสถานของประเทศพม่า ก็คือสถานที่ทางพุทธศาสนา 5 แห่งที่ชาวพุทธพม่าต้องไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ลำดับที่ 1 เลยก็คือ มหาเจดีย์ชเวดากองแห่งเมืองย่างกุ้งครับ มหาเจดีย์ชเวดากอง สัญลักษณ์ของประเทศพม่า เจดีย์ที่เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศพม่า มหาเจดีย์ชเวดากองเมืองย่างกุ้งประเทศพม่าครับ ในแต่ละวันจะมีชาวพุทธไปนั่งสวดมนต์รอบๆเจดีย์มิได้ขาด ภาพนี้ผมถ่ายไว้เมื่อมิถุนายน 2566 ครับ ตอนนี้ที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยก็ยังมีชาวพุทธแวะเวียนไปไม่ได้ขาดทั้งกลางวันและก็กลางคืนครับ เจดีย์ชเวดากองเป็นเจดีย์ที่ก่อสร้างมาโดยพ่อค้าชาวมอญ2คน สร้างตั้งแต่สมัยพุทธกาลครับ รอบๆองค์พระเจดีย์จะมีทองคำ แปะรอบองค์พระเจดีย์อย่างสวยงาม ทองคำนั้นโดยกษัตริย์มอญเป็นผู้ริเริ่มครับ ลำดับที่2ก็เป็นมหาเจดีย์ชเวมอดอหรือพระธาตุมุเตาแห่งเมืองพะโค หรือเมืองหงสาวดี พม่าจะเรียกเมืองนี้ว่าเมืองบาโกครับ อยู่ห่างจากย่างกุ้งไปประมาณสัก 60 กิโลเมตร เป็นเมืองหลวงเก่าของพม่า เจดีย์พระธาตุมุเตา เจดีย์ชเวมอดอหรือพระธาตุมุเตา ภาพนี้ผมถ่ายจากโรงแรมที่มีชื่อว่าโฮเทลมารีเนอร์ครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเจดีย์พระธาตุมุเตา ที่เมืองพะโคหรือเมืองหงสาวดีครับ ประเทศพม่า เจดีย์ชเวมอดอเนี่ยถือเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดของประเทศพม่าครับ มีความสูงถึง 114 เมตร ซึ่งเจดีย์ชเวดากองเนี่ยสูงไม่ถึงครับ เจดีย์ชเวดากองเนี่ยสูง 98 เมตร แต่จากการบันทึกนะท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะบันทึกว่าเจดีย์ชเวดากองเนี่ยสูงที่สุดในประเทศพม่า เพราะว่าเจดีย์ชเวดากองเนี่ยตั้งอยู่บนเนินเขา ซึ่งเวลาจะดูเจดีย์ชเวมอดอเนี่ยต้องแหงนดูจนจมูกโดนแดดเผานะครับ เลยเรียกว่า พระธาตุมุเตาก็คือจมูกไหม้นั่นเองท่านผู้ชม เมื่อคืนวันที่ 23 มิถุนายนนะครับ ผมก็ได้ค้างแรมอยู่ที่โรงแรมโฮเทลมาริเนอร์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับชเวมอดอครับ ตื่นมายามเช้าก็ไปไหว้เลยครับ นี่ผมเทียบให้ดูเทียบกับอันนี้ชเวดากองที่เมืองย่างกุ้งนะครับ ชเวดากองที่ผมถ่ายในวันที่ 25 ก่อนกลับกรุงเทพมหานคร ส่วนชเวมอดอนะถ่ายเมื่อเช้าวันที่ 24 ครับ นี่ครับชเวมอดอซึ่งต้องแหงนมองจน จมูกไหม้
ลำดับที่ 3 ครับ ชเวซิโกน เมืองพุกาม หรือเมืองบากัน และก็ลำดับที่ 4 พระธาตุอินแขวนหรือไจทีโย เมืองไจโท และก็ลำดับที่ 5 ครับ มหาไมมุนี เมืองมัณฑะเลย์ ประเทศพม่าครับ การเรียงลำดับ 1 2 3 4 5 นี้ก็เรียงตามใจชอบนะครับ เพราะว่าทุกสถานที่ก็มีความสำคัญพอๆกันละครับ นี่ก็คือพระอุโบสถของมหาไมมุนี ผมถ่ายไว้เมื่อ 17 สิงหาคม 2566 ครับ ยามเช้า
ครับก็ที่วัดมหาไมมุนี ตอนนี้ผมก็มาถึงแต่เช้า ตอนนี้เวลาก็ประมาณ ตีสี่ ประเทศไทยก็ตี 5:30พม่าก็ตี 4ครับ ที่หน้าวัดก็มีแม่ค้ามาขายดอกไม้ เดี๋ยวผมจะซื้อดอกไม้สักหน่อย อันนี้ how much เท่าไหร่
ပတ်စံထုတ်ပြလိုက်လေ
4,000
လမ်းတော့ပါမလား
3,000 3,000ครับ โอเค โอเค 3,000 12 3 36 30 กว่าบาท ให้ตังคุณยายไป 3,000 นะครับ นี่ครับเขาก็ส่งดอกไม้มาให้ ครับถ่ายกับกล้อง ตอนนี้ฝนก็เริ่มโปรยๆเดินไปทางนี้นะครับ ครับ ประชาชนก็ทยอยมาแล้ว ต้องเรียกว่า พุทธศาสนิกชน
เช้าวันนี้ผมไปร่วมพิธีล้างพระพักตร์พระมหาไมมุนีนะครับ ที่เมืองมันดาเลย์
สิ่งสำคัญเลยก็ต้องมาถอดรองเท้าแล้วครับ เราจะเดินเข้าไปในวิหาร สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือ ล้างหน้าพระมหาไมมุนีเนี่ยทำทุกเช้าทำทุกวัน ติดต่อกันมา 200 กว่าปีแล้วครับ
พิธีล้างหน้าพระมหาไมมุนีทำทุกวันทำทุกเช้าติดต่อกันมา เป็นเวลายาวนานและยาวตลอดไป 200 กว่าปีมาแล้วครับ ที่เมืองมันดาเลย์ พุทธศาสนิกชนจะต้องเริ่มมากันตั้งแต่ตีสี่
สุภาพสตรี
จะได้นั่งอยู่ข้างนอกครับ จะเข้าไปข้างในไม่ได้ ข้างในก็จะเป็นพระสงฆ์กับบุรุษเท่านั้น
ต้องล้างหน้าล้างพระพักตร์ทุกวันทุกเช้าเพราะถือว่าพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธองค์นั้นยังมี
นิ่มเลยครับ ช่วงนี้คนไม่เยอะ
ชีวิตอยู่นะครับ พระพุทธองค์เนี่ยได้ฝากลมหายใจกับพระมหาไมมุนีไว้ จึงเปรียบเสมือนว่าพระมหาไมมุนีองค์นี้ พระพุทธรูปองค์นี้ยังมีลมหายใจ หรือยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะเริ่มขึ้นทั้งทุกวันนะครับ พระมหาไมมุนีเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของพม่า มหาไมมุนีเนี่ยแปลว่าผู้รู้อันประเสริฐ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์ จริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธรูปแห่งนี้เนี่ยไม่ได้สร้างที่มันดาเลย์นะครับ สร้างที่เมืองยะไข่ แต่ปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของพม่าในยุคราชวงศ์คองบอง หรือราชวงศ์อลองพญา ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายก่อนที่พม่าจะเสียให้กับอังกฤษครับ
ก็ต้องมาจ่ายค่า ticket นะครับ 15,000 จาร์ด สำหรับชาวต่างชาติ ถ้าชาวพม่าก็ไม่ต้องจ่าย
ชาวต่างชาติเนี่ยต้องเสียค่าบัตร ticket นะครับ 150 บาทหรือ 15,000 จาร์ดนั่นเอง
ก็เอาดอกไม้เนี่ยนะครับ มอบให้กับเจ้าหน้าที่เขาเอาไป ถวายพระมหาไมมุนีนะครับ ก็ส่งให้ไป
ผมได้นำดอกไม้ที่ซื้อจากคุณยายตรงหน้าทางเข้าพระอุโบสถเนี่ยนะครับ
สาธุ
4 พวง
สาธุ
3,000 4 พวง 30 บาทนะครับ ว่ามาถวายพระมหาไมมุนีโดยมอบให้กับเจ้าหน้าที่ ทางด้านในเนี่ยผู้ชายกับพระภิกษุเท่านั้นนะครับที่เข้ามาได้ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะครับเพศหญิงก็จะถูกกันไว้ด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง แต่ถ้าผู้หญิงจะถวายก็ต้องฝากดอกไม้หรือฝากทองมากับผู้ชายนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็ยื่นเข้าไปนั่นนะครับก็จะมีพิธีเนี่ยนะครับล้างพระพักตร์แล้วก็มีการโบก มีการแปลงพระโอษฐ์นะครับว่าแปลงฟันนั่นเอง ก็ถือว่าพระมหามยุนีเนี่ย เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็จะมีผู้มาร่วมทำพิธีต้องตื่นกันตั้งแต่เช้ามืดนะครับ มากันทุกวันนะฮะก็แล้ว ประชาชนชาวพุทธก็จะนำผ้านะผ้าเนี่ยมาเช็ดหน้าแล้วก็นำกลับไปที่จะเอาไปบูชาที่บ้าน ส่วนน้ำล้างพระพักตร์นี่ก็จะเป็นน้ำอบหอมผสมกับธนาคานะครับ ล้างเมื่อล้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ชาวพุทธเนี่ยนะครับนำน้ำที่ล้างเนี่ยกลับไปบูชาที่บ้านนะครับ
นี่พิธีก็ใช้เวลานานมาก นี่ก็มีพระพุทธรูปพระสงฆ์นะองค์หนึ่งเขาก็มาตั้งกล้องถ่าย ผมก็ไปยืนถ่ายอยู่ตรงนี้ตรงหน้า เนื่องจากว่าเพศชายเนี่ยก็จะเข้าไปได้นะครับ เพศหญิงก็จะเข้ามาถ่ายตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็จะมีเขตกันไว้ ก็ สถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาหลายๆแห่งที่ประเทศพม่านะ ผู้หญิงจะเข้าใกล้ไม่ได้ อันนี้ผมก็เป็นธรรมเนียมนะฮะเพศหญิงก็จะถูกกันไว้ด้านนอก อย่างเจดีย์ชเวดากอง หรือบางส่วนก็จะขึ้นไปบนพุทธเพศหญิงก็จะขึ้นไปบนเจดีย์ไม่ได้นะครับ แต่ผู้ชายกับพระภิกษุเท่านั้นที่จะขึ้นไปบนเจดีย์ได้ แม่ชีถึงจะเป็นนักบวชก็ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็ได้เฉพาะพระภิกษุกับเพศชายเท่านั้นครับ พิธีก็ทำใช้เวลาทำ ล้างหน้าก่อน โบกพัด เช็ดหน้า จนกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานั่นนะครับ เกือบ6โมงเช้านะครับ พระมหาไมมุนีเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่คู่บ้านคู่เมือง จริงๆนะก่อนที่จะมาอยู่มันดาเลย์เนี่ย พระพุทธรูปเนี่ยสร้างที่เมืองยะไข่ สมัยก่อนเนี่ยสมัย ตำนานก็เชื่อว่าสร้างแต่สมัยพุทธกาลก็คือสมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่โดยกษัตริย์ของยะไข่ สมัยนั้นยะไข่กับพม่านี่คนละอาณาจักรนะครับ จะมีเขตกั้นไว้เนี่ยนะครับ เพศหญิงก็จะต้องนั่งอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านนี้ด้านในเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นเพศชายเข้ามาได้ แล้วก็พระภิกษุเนี่ยนะครับ เพศชายก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีข้อกั้นอีกอันหนึ่งนะครับ เข้าไปเนี่ยสำหรับผู้ประกอบพิธี นี่ผมก็เดินมาทางด้านนี้นะครับ ก็ มาพบเจ้าหน้าที่ แล้วก็จะเดินวนออกไป จะขออนุญาตเขาเข้าไปข้างใน เขาบอกว่าเข้าไปได้ เข้าไปได้ เข้าไปได้อีก ผมก็เลยเดินออกมาทางด้านข้างนะครับ มาเข้ามุมนี้นะฮะ เพื่อที่จะดูพิธีอย่างใกล้ชิด
หรือวิหารอาราม
เนี่ยครับ ก็มาเข้าทางด้านข้าง เพื่อที่จะถ่ายรูป พิธีล้างพระพักตร์พระมหาไมมุนี
ที่องค์พระมหามัยมุนีเนี่ยนะครับ
พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำติดต่อกันมาทุกวันไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหรือพายุฝนอะไรก็แล้วแต่ทำทุกวัน
ถูกปิดทองให้เป็นปุ่มเป็นปม เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เดินเข้ามาได้
เพราะว่าถือว่าพุทธเจ้าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ต้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าทุกวันนะครับ นี่ไอ้ทองระยุบระยับเนี่ยก็คือเป็นทองที่เขาทองคำเปลวที่เขาแปะกันจนกลายเป็นพระเนื้อนิ่มเนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะมี พระสังฆราชตำแหน่งใหญ่ทีเดียวนะครับ ที่มาเป็นผู้กระทำเนี่ยนะฮะก็มีแปลงทองคำมาแปลงให้มีผ้าศักดิ์สิทธิ์มีน้ำหอมมาอบ เช็ดพระพักตร์ใบหน้าเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก องค์พระเนี่ยสร้างจากทองสำริดหนักถึงประมาณสัก 6.5 ตัน 6.5 ตันก็คือ 6,500 กิโลกรัมต้องถือว่าหนักมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ พระพุทธรูปพระมหาไมมุนีเนี่ยมีความสูงจากฐานขึ้นไปจนถึงพระเศียรเนี่ยนะครับ ก็ เกือบ4 เมตรนะครับ 3.8 เมตรกว่านะครับ กว้างก็เกือบ2 เมตรทีเดียวก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่มากถ้านับว่าสร้างหล่อจากทองสำริดในสมัยโบราณที่เมืองยักษ์ไข่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่แล้วก็หนักมากสร้างได้อย่างไรแล้วก็งดงามขนาดนี้พระพักตร์งดงามมากท่านผู้ชม เป็นพระพุทธรูปเขาบอกว่าก่อนสร้างเนี่ยกษัตริย์ของยะไข่เนี่ยฝันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเข้าฝันแล้วก็ให้ พระพุทธเจ้าในประทานพระพุทธรูปประทานพระมหาไมมุนีให้นะครับ
ได้สักทีจนมาถึงเพราะว่ายะไข่เนี่ยอยู่ในดินแดน
อาณาจักรยะไข่เนี่ยก่อนที่จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของพม่าเนี่ยเคยเป็นอาณาจักรที่เป็นเอกเทศมาก่อนโน่นอยู่ชายแดนติดกับอินเดียบังคลาเทศโซนโน้นนะครับก็คืออาณาจักรยะไข่ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเป็นพุทธศาสนา อาณาจักรยะไข่ได้ถือว่าเข้มแข็งมากเพราะว่าอยู่ท่ามกลางหุบเขาพม่าเนี่ยพยายามไปตีหลายครั้งหลายคราแต่ก็ตีไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในเขตที่จะต้อง ฝ่าภูเขาเข้าไปนะครับแต่ว่าในยุคของพระเจ้าประดุงพระเจ้าประดุงเนี่ยนะครับซึ่งพระเจ้าประดุงนี่ก็อยู่ในช่วงตรงกับสมัยกับกรุงเทพเนี่ยนะครับกษัตริย์กรุงเทพเนี่ยนะครับก็ยกทัพให้ลูกชายเนี่ยยกทัพไปตียะไข่ได้โอ้โหถือว่าพระเจ้าประดุงก็ฮึกเหิมมากเลยโอ้โหฉันเก่งกล้าสามารถมาก พยายามตียะไข่หลายครั้งแล้วตีไม่ได้นะครับก็แต่ว่า ตีครั้งนี้ตีได้ ก็เลยฮึกเหิมจนมาตีกรุงเทพเลยอีก 2-3 รอบนะครับแต่ว่านั่นศึก9ทัพอะไรนั่นนะครับแต่ว่า ก็พ่ายแพ้กลับไป เอาเป็นว่ามาถึงเนี่ยนะฮะก็เลยอัญเชิญพระมหาไมมุนีเนี่ยจากยะไข่
ก็เนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสมานมัสการ พระมหาไมมุนีอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2566 ครับขอบพระคุณมากนะครับสาธุสาธุสาธุ ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเขาถือกล้องให้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยถือกล้องให้นะครับก็อนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ชมนะครับจริงๆแล้วการไปเยือนมันดาเลย์เนี่ยผมไปครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วครับและทุกครั้งที่ต้องไปก็คือจะต้องไปร่วมพิธีอาบน้ำไม่ใช่อาบน้ำล้างหน้าพระพักตร์ของพระมหาไมมุนีในยามเช้าเพราะว่าถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีที่ต่ออายุเรานะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นตัวแทนว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจเพราะฉะนั้นการที่ไปกราบไหว้พระมหาไมมุนีไปเข้าพิธีล้างหน้าล้างพระพักตร์ตอนเช้าเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการต่ออายุของเราต่อลมหายใจให้มันยืนยาวอันนี้ก็เป็นความเชื่อทางพุทธศาสนาละครับใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ย ทองที่ปิดอยู่เนี่ยนะครับก็ถือเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยนะฮะก็จะงอกออกมาทุกปีเลยนะครับท่านผู้ชมก็มันใหญ่โตขนาดนี้
บริเวณวัดนี่ก็มีระฆังยักษ์นะครับ
แล้วก็มีพระมหาไมมุนีจำลอง
เมื่อรวบพิธีล้างหน้าพระมหาไมมุนีแล้วพาท่านผู้ชมเดินออกมาระเบียงด้านนอก
มีมหาไม
ก็จะมีพระมหาไมมุนีจำลองอยู่ที่มุมนี้ก็ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง ข้าศึกมาตียะไข่เนี่ยก็จะตียากชนะแล้วก็ไม่สามารถย้ายพระมหาไมมุนีเนี่ยออกจากเมืองไปได้ เพราะว่าจนสมัยพระเจ้าประดุงเนี่ยราชวงศ์คองบองเนี่ยตียะไข่ได้
นี่คือ ระฆังยักษ์
แล้วก็นำล่องไปตามแม่น้ำอิระวดีนะครับท่านผู้ชมในปีพ.ศ.
3 ใบ
2327 2327 4757เนี่ยก็200 ปีมาแล้วฮะตอนนี้มัน666แล้วจะ67แล้วนะครับ ตั้งแต่นั้นมาด้วยความเชื่อว่าพระมหาไมมุนีเนี่ยไปเป็นพระพุทธรูปที่มีลมหายใจหรือมีชีวิตก็คือรับลมหายใจมาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นใครมากราบไหว้ก็จะถือว่าจะทำให้อายุยืนยาวผมก็ต้องอาศัยความเชื่อตรงนี้เพื่อให้เกิดความสุขทางด้านจิตใจแล้วมาทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งท่านผู้ชมเพราะว่าสถานที่เนี่ยมันสวยงามมากเนี่ยครับเนี่ยเขายังทำพิธีกันไม่เลิกก็จึงมีประเพณีล้างหน้าพระมหาไมมุนีเนี่ยทุกเช้าติดต่อกันมาเนี่ย200 กว่าปีแล้วนะครับด้วยน้ำอบน้ำหอมธนาคาพร้อมแปลงทองผ้าเช็ดหน้าที่สาธุชนนำถวายพัดทองโบกถวายครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าเขาอนุญาตให้บุรุษเพศชายและพระภิกษุเนี่ยขึ้นไปปิดทองที่องค์พระได้นะครับแต่ว่าไม่ให้ปิดทองที่ใบหน้านะครับก็จึงปิดทองกันซ้ำแล้วซ้ำอีกจน200กว่าปีผ่านมาเนี่ยหนาเตอะจนทองอ่อนนิ่มหยดย้อยตะปุ่มตะป่ำจนผิดรูปนะครับท่านผู้ชมเว้นแต่พระพักตร์เราก็ไม่ให้ปิดนะฮะแต่ก็ดูใหญ่ตามองค์พระอย่างน่าอัศจรรย์คือหมายความว่า พอพระองค์พระพุทธรูปเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแต่แลดูพระพักตร์ของพระมหาไมมุนีมันก็ใหญ่ตามไปด้วยอันนี้มันเป็นความน่าอัศจรรย์เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปถ่ายที่เขาถ่ายไว้เก่าๆนะครับแล้วก็เทียบดูเหมือนว่าอันนี้เหมือนว่าตาหลอกไปหรือเปล่าไม่รู้ท่านผู้ชมมองว่าใบหน้าเก่าเนี่ยมันก็เล็กแต่พอองค์พระใหญ่ขึ้นใบหน้าก็ใหญ่ขึ้นก็สมส่วนดูสมส่วนไม่ได้แบบว่าพระองค์พระพุทธรูปเนี่ยหนาเตอะด้วยทองนะครับเนี่ยแล้วก็มีแก้วแหวนเงินทอง
ก็เอาดอกไม้เนี่ยนะครับมอบให้กับเจ้าหน้าที่เขาเอาไป
มา หนามาคล้องเนี่ยนะครับนี่เป็นพิธียามเช้าครับ
ถวาย พระมหาไมมุนี
เอาตามจริงที่มีการบันทึกไว้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าพระมหาไมมุนีเนี่ย สร้างแต่สมัยพระเจ้าจันทสุริยะก็คือกษัตริย์ยะไข่ นะเมืองธรรมวดีแคว้นยะไข่ผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะครับพระเจ้าของยะไข่สมัยก่อนเนี่ยยะไข่ก็ทั้งเมืองก็นับถือพุทธศาสนานะครับในราวปีพ.ศ.
688 ก็คือหลังพระพุทธองค์เนี่ยเสียชีวิตหรือมรณะ ปรินิพพานไปแล้วประมาณสัก600-700 ปีประมาณนั้นนะครับ ก็ อยู่ที่เมืองยะไข่ วัดเดิมเนี่ยก็ชื่อปะยะจีปะยะจีก็คือวัดยะไข่ปะยะแปลเป็นแคว้นปะยะยะไข่นั่นแหละครับจีแปลว่าใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับการนับถือพระมหาไมมุนีเนี่ยแผ่ขยายมาจนถึงประเทศไทยนะครับชาวพุทธที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีการสร้างพระมหาไมมุนีจำลองไว้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนวัดหัวเวียงเนี่ยนะครับก็มีพระมหาไมมุนีจำลององค์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยชื่อว่าพระเจ้ากาภาระแข่งสร้างแต่ปีพ.ศ. 2460 โน่นนะครับถ้าใครไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ไปนมัสการได้ก็ถือว่าเป็นวัดพม่าที่มีรูปแบบที่สวยงามมากแล้วก็มีพระมหาไมมุนีจำลองพระพักตร์เนี่ยก็เหมือนพระมหาไมมุนีที่พม่าเลยครับ นี่ครับพระมหาไมมุนีจำลองที่วัดหัวเวียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับถ้าใครไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะเห็นวัดรูปแบบพม่าเลยนะครับเป็นรูปแบบไทยใหญ่เนี่ยนะครับอันนี้มาวัดมหาไมมุนีองค์จริงที่เมืองมัณฑะเลย์ประเทศพม่าครับท่านผู้ชมก็อนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ได้ร่วมดูคลิปนี้ผมก็นำบุญมาฝากท่านผู้ชมแล้วครับขอให้มีอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงครับและเสร็จจากการมาร่วมพิธี ล้างพระพักตร์พระมหาไมมุนีผมก็จะไป ตลาดดอกไม้วันนี้นะครับตามดูคลิปได้นะครับ
นี่เสร็จพิธีแล้วบรรดาพราหมณ์เขาก็ กลับกันแล้วครับ
พิธีเนี่ยจะเสร็จพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นแล้วครับฟ้าเพิ่งสางเท่านั้นเองพระอุโบสถยังเปิดไฟอยู่เลยมีภาพที่สวยงามมากท่านผู้ชมผมประทับใจกับภาพนี้มากก็เลยต้องเนี่ยฮะฟ้าเริ่มเรือเรือเรื่องเรือเรือแล้วล่ะครับเอาเป็นว่าโอ้โหสีสันสวยงามมากท่านผู้ชมต้องนำมาฝากล่ะครับ
นี่นะครับเขาก็ตักน้ำใส่ขวด เอาไป เป็นสิริมงคลที่บ้านกัน
ภาพแห่งความประทับใจพระอุโบสถ พระมหาไมมุนีเนี่ยงดงามมากกับท้องฟ้าที่มืดครึ้มฝนตกพรำๆในยามเช้าวันที่ 17 สิงหาคม 2566 ครับนี่ครับวัดมหาไมมุนีสิ่งที่ชาวพุทธพม่าสักครั้งหนึ่งต้องไปนมัสการ5พุทธมหาสถานอันยิ่งใหญ่แห่งเมืองมัณฑะเลย์ครับ ครั้งนะครับทบทวนความจำพระเจ้าจันทสุริยะกษัตริย์ยะไข่นะครับฝัน เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยซึ่งมีชีวิตอยู่เนี่ยมาหาแล้วก็ประทานพระพุทธรูปพระมหาไมมุนีให้ พระเจ้าจันทสุริยะก็เลยมาสร้างนะฮะมาสร้างพระมหาไมมุนี อันนี้รอบๆพระอุโบสถเนี่ยก็มีภาพอันนี้เป็นไม้แกะสลักเป็นการแต่งตัวของ หญิงชาวพม่าในสมัยเป็นชุดประจำชาตินะครับเนี่ยก็แกะสลักจากไม้ถือว่าเป็นศิลปะที่งดงามมากผมก็ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมละครับนี่ครับ เจ้าหน้าที่ที่เขามาดูแลนะครับก็ต้องขอดูบัตรด้วยว่าเราซื้อบัตรหรือเปล่านะก็ดูแลผลประโยชน์ให้กับรัฐบาลนะครับ150 บาทก็ถือว่าคุ้มค่าละครับถือว่าเป็นเงินทำบุญให้กับพระพุทธศาสนา 15,000 จาร์ดนะครับก็ไม่ต้องหลบเลี่ยงว่าเราเป็นชาวไทยหรือชาวพม่านะบางคนก็จะ เนียนๆไปเลยว่าฉันเป็นพม่าพนุ่งสโลงไปเขาก็ไม่รู้หรอกครับอันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูหลายรอบก็เนี่ยฟ้าเริ่มสางขึ้นแล้วครับ ก็ เสร็จพิธีนี้มันก็จะมีชาวพุทธเนี่ยก็เวียนว่ายกันเข้ามานะครับเวียนว่ายเข้าออกเข้าออกจนถึงค่ำอันนี้เสร็จพิธีล้างพระพักตร์แล้วทุกคนก็ยังมาเข้ามาไหว้มาถวายของบางทีก็เอาเพชรนินจินดามาถวายแล้วก็ลงทะเบียนเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับทางวัดเขาก็จะลงทะเบียนมอบใบอนุโมทนาไว้ให้ส่วน นี่รอบวัดก็จะมีระฆังองค์ลูกใหญ่มากตีดังด้วยนะครับเนี่ยบางองค์บางลูกก็เนี่ยผุเก่าแก่มากเลยครับก็มาเดินดูนะก็ระฆังใหญ่วัดมหาไมมุนีนะครับวัดปะยะจีนะครับนี่พระมหาไมมุนีจำลองครับ ผมรู้สึกมีความสุขอิ่มเอมแล้วก็เดินรอบๆวัดจนสว่างกว่านี้แล้วครับก็ดูเห็นชาวพุทธเนี่ยเข้ามากันตั้งแต่เช้ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับวัดมหาไมมุนีแห่งเมืองมันดาเลย์นะอันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ ของยักษ์นะของยักษ์มันมีระฆังยักษ์แล้วก็ค้องยักษ์ท่านผู้ชมสิ่งที่ผมขาดไปอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้ไปถ่ายรูปกับ ศิลปะที่ถูกอยุธยา เอามาหลังจากที่ไปตีนครวัดแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้พอพม่ามาตีอยุธยาได้ก็เอาไปไว้ที่ พม่าพอพม่าถูกยะไข่ตีก็ไปอยู่ที่ยะไข่และตอนนี้พอพม่าไปตียะไข่ก็เอากลับมาไว้ที่วัดมหาไมมุนีที่มันดาเลย์อีกนะครับก็ ลืมท่านผู้ชมลืมที่จะไปถ่ายเอาเป็นว่าผมคงจะต้องไปมันดาเลย์อีกเพื่อที่จะไปเก็บภาพเหล่านี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากก็เดินทางกลับแล้วครับ ระหว่างทางเดินเข้าวัดเนี่ยก็จะมีของที่ระลึกจำหน่ายก็เยอะแยะเลยละครับผมก็ไม่ใช่นักช็อปก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับขอโทษพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับก็เพราะว่าไปคนเดียวแล้วก็ไม่มีมือจะถือแล้วข้อสำคัญเวลามันขนกลับประเทศไทยมันค่อนข้างจะลำบากยุ่งยากเพราะผมเอากระเป๋าไปนิดเดียวไปถ่ายรูปซะเป็นส่วนใหญ่มีดอกไม้ขายอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวจะไปเที่ยวตลาดดอกไม้ที่มันดาเลย์ล่ะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็นำมาจากเมืองพินอุลวินนะครับเมืองดอกไม้ท่านผู้ชมครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ